สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี วันนี้ทีมงานทีเมืองพหลจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เริ่มชกเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที มาดูคู่ชกกันครับ คู่ที่หนึ่งของศึกมวยไทยเจ็ดสีพิกัด หนึ่งร้อยสี่ ปอนด์ มุมแดงเพชรนพเดชทวีศักดิ์เล็กสี่พลัง พบกับมุมน้ำเงินเด่นเมืองจันทร์ปอมงคลอินทร์ คู่ที่สองของศึกมวยไทยเจ็ดสีพิกัด หนึ่งร้อยสิบสาม ปอนด์ มุมแดงยอดนทีผดุงชัยมวยไทยยิม พบกับมุมน้ำเงินฉลามเงินสิทธิ์ฉลามขาว คู่ที่สามของศึกมวยไทยเจ็ดสีพิกัด หนึ่งร้อยสิบสี่ ปอนด์ มุมแดงราชันสอสมนึก พบกับมุมน้ำเงินน้องแชมป์ลักกี้บันเทิง คู่เอกคู่ที่สี่ของศึกมวยไทยเจ็ดสีพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ มุมแดงปานเทพ วี เค เขาใหญ่ พบกับมุมน้ำเงินราชเดช ที เอ็น มวยไทย ก่อนเข้าสู่การวิเคราะห์วิจารณ์ของศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์นี้ ขอฝากผู้สนับสนุนไว้ด้วยนะครับ สำหรับคนที่กำลังมองหาที่ลุ้นที่เชียร์ดีๆ ขอแนะนำเลยครับที่พักยก หนึ่งหกแปด มวยพักยกระบบออโต้ เปิดราคาเดียวกับสนาม มีครบหมดทุกเกมกีฬา มวยเดี่ยว มวยสเต็ป มวยพักยก ออกตัวบังทุนได้ตลอดครับ หากพี่น้องท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์สอบถาม รายละเอียดกันก่อนได้ที่ แอท พี เอ เค วาย โอ เค หนึ่งหกแปด พี่น้องบอกว่าทีเมืองพหลแนะนำมา รับประกันการเงินมั่นคง ฝากถอนไวต้อง แอท พี เอ เค วาย โอ เค หนึ่งหกแปด ครับ คู่ที่หนึ่งของศึกมวยไทยเจ็ดสี พิกัด หนึ่งร้อยสี่ ปอนด์ มุมแดง เพชรนพเดชทวีศักดิ์เล็กสี่พลัง อายุ สิบหก ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร เป็นมวยขวาเข่าจังหวัดบุรีรัมย์ ซ้อมที่ลูกเจ้าพ่อกุมภกัน ชื่อเดิม เพชรนพเดช นพเดชมวยไทย เป็นมวยเดินเปิดเกมสาดแข้งแรงขวางหน้าดันแทงปั้มรัดมัดตีเหนียวบู๊ดุดันครับ สามไฟล่าสุด พฤษภาคม หกสิบเจ็ด แพ้คะแนนเพชรสามเพชรมวยไทยยิม กรกฎาคม หกสิบเจ็ด เสมอ เพชรพอใจบาสทุ่งเขาหลวง สิงหาคม หกสิบเจ็ด ชนะคะแนนเพชรพอใจบาสทุ่งเขาหลวง มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงินเด่นเมืองจันทร์ปอมงคลอิน อายุ สิบแปด ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร เป็นมวยขวาเข่าจังหวัดศรีสะเกษซ้อมที่ปอมงคลอิน เป็นมวยเข่าเดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาแรงปั้มรัดมัดตีคว้าคอแทงยัดไส้แรง แข็งแกร่งแข็งแรงครับ สามไฟล่าสุดพฤษภาคม หกสิบเจ็ด เสมอ ยอดกุมารรถสวยจ่าเจสายผิว มิถุนายน หกสิบเจ็ด แพ้น็อกยกสอง เพชรทวีชัยไฟเตอร์มวยไทย สิงหาคม หกสิบเจ็ด แพ้คะแนน สิงห์สุราชออูดอุดร เปรียบเทียบเสียสีกันนะครับ คู่นี้ชอบไปที่เวทที่ชก ความหลากหลายของอาวุธมากกว่า วงในเข่าในเหนียวกว่า ส่วนตัวคู่นี้ชอบไปที่เด่นเมืองจันทร์ปอมงคลอิน จะเบียดชนะแจ้งเกิดได้จากเพชรนพเดชทวีศักดิ์เล็กสีพลังไปได้อย่างสนุกมันครับ คู่ที่สองของศึกมวยไทยเจ็ดสีพิกัด หนึ่งร้อยสิบสาม ปอนด์ มุมแดงยอดนทีผดุงชัยมวยไทยยิมอายุ สิบหก ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตรเป็นมวยขวาฝีมือจังหวัดพิษณุโลกซ้อมที่ผดุงชัยมวยไทยยิม ชื่อเดิมนาทีโรงเรียนกีฬาพิษณุโลกเป็นมวยฝีมือครบเครื่องดักจังหวะสาดแข้งมีหมัดศอกสวนแรงหลักเหลี่ยมดีปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงครับสามไฟล่าสุดมิถุนายน หกสิบเจ็ด ชนะน็อกยกสี่สายนาที พี เค แสนชัยมวยไทยยิมมิถุนายน หกสิบเจ็ด ชนะคะแนนโชติพิชิตโชติบางแสงสิงหาคม หกสิบเจ็ด แพ้น็อกยกสี่เป็กปตททองทวี มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงินฉลามเงินศิษย์ฉลามขาวอายุ สิบแปด ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรเป็นมวยซ้ายฝีมือจังหวัดสงขลาซ้อมที่สอสันเพชร ชื่อเดิมฉลามเงินสิงห์มาวิน เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องสองแข้งสองกาศาสตร์แข้งดักแทงปั้มรัดมัดตีบูดุดันครับสามไฟล่าสุดมิถุนายน หกสิบเจ็ด แพ้คะแนนหนึ่งธรณีก๋วยบางคอแหลมกรกฎาคม หกสิบเจ็ด แพ้คะแนนอัญชันเจพอวลูปเชียงใหม่กันยายน หกสิบเจ็ด ชนะคะแนนสิงห์อีสานออูดอุดรเปรียบเทียบเสียสีกันแล้วครับคู่นี้ชอบไปที่เวทที่ชกความหนักแรงของอาวุธสภาพร่างกายดีกว่าการยืนระยะดีกว่าครับส่วนตัวคู่นี้ชอบไปที่ยอดนาทีผดุงชัยมวยไทยจะบดชนะฉลามเงินศิษย์ฉลามขาวไปได้อย่างสนุกมาแล้วใจมีลุ้นมันครับ รองคู่เอกคู่ที่สามของศึกมวยไทยเจ็ดสีพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์มุมแดงราชันสอสมนึกอายุ ยี่สิบหก ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบหก เซนติเมตรเป็นมวยซ้ายฝีมือจังหวัดหนองคายซ้อมที่ค่ายสอสมนึกชื่อเดิมน้องแบงค์สอสมนึก เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่อง เตะเจาะยางเปิดเกมต่อยหมัดฟันศอกแรงบู๊ดุดันหลักเหลี่ยมดีครับสามไฟล่าสุดกุมภาพันธ์ หกสิบเจ็ด ชนะคะแนนพลอยขาวออูดอุดรพฤษภาคม หกสิบเจ็ด แพ้น็อกยกสี่เดชพิชัยนาวีอันดามันสิงหาคม หกสิบเจ็ด ชนะน็อกยกสามเพชรนำชัยสจโต้งประจี มาดูคู่ชกกันครับมุมน้ำเงินน้องแชมป์ลักกี้บันเทิงอายุ ยี่สิบสาม ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบสอง เซนติเมตรเป็นมวยขวาฝีมือจังหวัดนครราชสีมาซ้อมที่ค่ายเกียรติเพชรชื่อเดิมดาวินชีลักกี้บันเทิง เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องสาดแข้งต่อยหมัดเข่าแหลมแทงเจ็บอาวุธหลากหลายครับสามไฟล่าสุดธันวาคม หกสิบหก ชนะคะแนนเพชรเอกเกตจำรูนมีนาคม หกสิบเจ็ด แพ้น็อกยกหนึ่งยอดดอยแก้วสำริดกันยายน หกสิบเจ็ด ชนะน็อกยกสองอภิสิทธิ์เมฆดำมวยไทย เปรียบเทียบเสียสีกันแล้วครับคู่นี้ชอบไปที่ช่วงชกความต่อเนื่องของการชกจังหวะฝีมือและสภาพร่างกายดีกว่าส่วนตัวคู่นี้ชอบไปที่ราชันสอสมนึกจะเบียดชนะน้องแชมป์ลักกี้บันเทิงไปได้อย่างสนุกมาแล้วใจมีลุ้นครับ คู่เอกคู่ที่สี่ของศึกมวยไทยเจ็ดสีพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์มุมแดงปานเทพ วี เค เขาใหญ่อายุ ยี่สิบสาม ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เซนติเมตรเป็นมวยขวาเข่าจังหวัดกระบี่ซ้อมที่ศิษย์หนุ่มน้อยชื่อเดิมเสมือนเทพปอเพชรสิริเป็นมวยเข่าเดินเปิดเกมล็อกลัดตีเหนียวแน่นสาดแข้งขวางหน้าดันแทงปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงครับสามไฟล่าสุดมีนาคม หกสิบเจ็ด แพ้น็อกยกสามภูมิใจไทยประกรณ์พรสุรินทร์พฤษภาคม หกสิบเจ็ด แพ้คะแนนเพชรสมานสอสมานกาเมนสิงหาคม หกสิบเจ็ด ชนะน็อกยกสามพายพยัคฆ์สอสมหมาย มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงินราชเดช ที เอ็น มวยไทย อายุ ยี่สิบสาม ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร เป็นมวยซ้ายฝีมือจังหวัดอุตรดิตถ์ ซ้อมที่ ที เอ็น มวยไทยยิม ชื่อเดิมราชเดชสอเพชรจำรัด เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่อง ต่อยซ้ายเตะซ้ายแรงมีหมัดมีศอกสวน ขวางหน้าดันแทงบู๊ดุดันหลักเหลี่ยมดีครับ สามไฟล่าสุดพฤษภาคม หกสิบเจ็ด แพ้คะแนนฤทธิเดชเกียรติทรงฤทธิ์ มิถุนายน หกสิบเจ็ด แพ้คะแนนฉัตรพลอยพอหอมกลิ่น สิงหาคม หกสิบเจ็ด ชนะคะแนนไม้สร้างคำสอยิ่งเจริญการช่าง เปรียบเทียบเสียสีกันแล้วครับ คู่นี้ชอบไปที่ช่วงชกจังหวะฝีมือความเร็วและทางมวย วงในดีกว่า บรรยากาศหน้าเสือดีกว่าครับ ส่วนตัวคู่นี้ชอบไปที่ปานเทพ วี เค เขาใหญ่ จะบทชนะราชเดช ที เอ็น มวยไทยไปได้สนุกมาแล้วใจมีลุ้นมันทุกยกครับ สรุปมวยรักมวยชอบก่อนชกของศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คู่ที่หนึ่ง เด่นเมืองจันทร์ปอมงคลอินทร์ จะเบียดชนะแจ้งเกิดได้จากเพชรนพเดชทวีศักดิ์เล็กสี่พลัง คู่ที่สอง ยอดนาทีพดุงชัยมวยไทย จะบทชนะฉลามเงินสิทธิ์ฉลามขาว คู่ที่สาม ราชันสอสมนึก จะเบียดชนะน้องแชมป์ลักกี้บันเทิง คู่เอกคู่ที่สี่ ปานเทพ วี เค เขาใหญ่ จะบทชนะราชเดช ที เอ็น มวยไทย ไปได้อย่างสนุกมันทุกคู่ครับ จบกันไปแล้วนะครับ กับการชี้ก่อนชก คิดเห็นกันอย่างไรคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับ และหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ หรือหากมีคู่มวยปรับเปลี่ยนทางทีมงานจะมาอัปเดตกันอีกครั้งครับ สุดท้ายนี้ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ที่รับชมและชอบฝากกดถูกใจ กดติดตาม และกดกระดิ่ง หรือหากมีโฆษณารบกวนช่วยดูไม่กดข้ามให้กับทางช่องจะขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กับทีมงานในการจัดทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ ขอขอบคุณและขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง และขอให้โชคดีกับการลงทุนในอาทิตย์นี้ รวยๆเฮงๆกันทุกคู่ขอขอบคุณและสวัสดีครับ